ปีหลังของชัชชุอร เล่นไทยลีกใน ซีซั่นแรกของเธอค่ะ เก็บเอาไว้ได้ค่ะฟรีบอลข้ามมา โอกาสเป็นของโคราชค่ะ ให้ไหลหลัง โอ้ช่วยกันตามมาค่ะ เดินข้ามมาก่อน ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีหลังของชัชชุอรค่ะ เจอบล็อกเดี่ยวด้วยนะ เจอบล็อกเดี่ยวด้วยนะ น้ำ
จะเสิร์ฟ นะครับด้านหน้ามีวิภาวีครับลงมาแล้ว ตามมาทับลูกนี้แต่ว่าบล็อกรออยู่ครับ อาจจังหวะได้ดีครับ Ajcharaporn
มาดูอีกครั้งค่ะ โอ้ขึ้นมาทันค่ะ Ajcharaporn ลูกนี้
จริงครับคู่นี้เซตแรก